นี้แค่นี้ก็แค่นี้ เพียงแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน เพียงแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจ เพียงแค่นี้แค่ไหนก็แค่นี้ <laughs> มุกเก่าแห้งเด้อ เขาบอกว่ารักคนบ้านใจ <laughs> เขาบอกว่ารักคนบ้านไกลเอาใจยาก แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น เขารักเราเขาก็รักคนอื่นเป็น เขาบ่เห็นหน้าเฮาเขาก็ลืมมันอยู่กับดีเจสาวตาเลวเบลนิภาดาค่ะ <laughs> สวัสดีพี่น้อง เอาไหมค่ะเอาไหมดีเจสาวเสียงคาราเมลเบลนิภาดาค่ะมื้อนี้จัดรายการอยู่ใต้สะพานลอยนะคะสะพานลอยน้อยคอยรักนะคะจะเอาเธอนั้นไปลอยทะเลแล้วไปลอยทะเลแล้วไปลอยทะเลนะคะมื้อนี้นะคะก็อยู่กับดีเจสาวตาเลวโอเสียงคาราเมลเบลนิภาดานะคะมื้อนี้มาพบพอพี่น้องอีกแล้วนะคะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้พี่น้องไทยขอนแก่นพี่น้องไทยสารคามพี่น้องกทมพี่น้องทางรอยเกินนะคะว่าสิเป็นพี่น้องทางกาฬสินธุ์พี่น้องทางศรีสะเกษกินกินไปไปสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะคะมื้อนี้ก็อยู่กับดีเจสาวนะคะขอเพลงเขามาได้นะคะแต่ว่าดีเจของเฮาบ่ร้องนะคะและแต่อารมณ์และทรงผมนะคะหรือว่าบางทีก็อาจจะเดินจงกรมเป็นบ้างในบางเวลานะคะ <laughs> ไรครบ ทุกคนสิมาหัวในจังใดหนูบ่แม่นคนแต่อยากหัวปานนั้นหนูก็แค่บอกว่าหนูเป็นดีเจสาวตาเร็วเบลนิภาดาซื่อๆหนูบ่แม่นคนที่เป็นแต่อยากหัวปานนั้นหนูก็เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยปลูกนิสัยดีขี้อายปลูกต้นไม้รักเด็กหนูบ่เคยเว้าไปเรื่อยทุกคนสิมาว่าหนูเว้าไปเรื่อยได้จังใดมื้อนี้หนูก็มีสินค้ามานำเสนอนะคะ สามารถกดตรงตะกร้าได้เลยนะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ <laughs> ขอบคุณหัวใจด้วยนะคะ จังแม่นเว้าเป็นเนาะอีหล่า <laughs> ถ้าดูอีหล่าย้ำใดแม่บ่ง่วงนอนโอ้ขอบคุณค่ะแม่ <coughs> หนูบ่เป็นคนแต่อยากหัวปานนั่นนะคะสิมาหัวกันได้จังใดหนูบ่เป็นคนตะลึกกะเรื่องกะเลงปานนั่นนะคะ เว้าดีค่ะ <laughs> ขอบคุณ mini heart โอ mini heart นะคะโอ้ยปิดแอร์ก่อนดอกหนาวนะคะ หนาวแห้งนะคะจังหวะนี้มันต้องมีเหล้าขาวนะคะเข้าสิงน้องกูอีกแล้วนะคะผู้ใดนอนนะคะ <laughs> อ่า จังหวะนี้มันต้องมีเหล้าขาวนะคะอยากให้ไลฟ์สำรองบ้างได้เลยค่ะว่าแม่นนายอันนะคะสนใจตัวน้องหัวสักถ่วนนะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าหัวสักกระเทียมกลิ่นนะคะก็คือหัวสักถ่วนก็คือการที่หัวด่วนนั่นเองนะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะอ่าพรสวรรค์กับพรแสวงนะคะก็เลยเป็นพรศักดิ์ส่องแสงนะคะพอใจหรือยังสาวจันทร์ หรือฝันหาชายคนใหม่ นะคะภายใดมาเป็นแฟนคือสิบ่เหงาเนาะครับแมนค่ะอันผู้สาวครับมีแฟนเราไปแล้วครับขอเบอร์ได้บ่เนาะครับ <laughs> อยากเบาอีหลีเด้ครับ <laughs> แม่คะอย่าลืมขายของค่ะอ่ะตะกร้าของเรานะคะ ตะกร้าของเรานะคะ เลือกซื้อเลือกหากันได้เลย วันนี้มีสองตะกร้านะคะ ทุกคนสามารถจิ้มเข้ามาได้เลยนะคะ จิ้มตรงตะกร้าสีส้มเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นขนมจีนอบแห้งนะคะ แล้วก็อ่าแหนมหมู <laughs> แล้วก็แหนมหมูนะคะ ได้เลยวะ แม่น้องบีตัวนี้แพ้ผู้สาวไต้หนูค่ะ คนจนคืออาย วันวาเลนไทน์ยังไปไต้หนู นะคะ คนจนคือน้องไผสิมามองมาเบิงนะคะ คนจนคือน้องวันวาเลนไทน์บ่ว่าสิมื้อใดเทศกาลใดฤดูกาลใดก็ได้แค่ไปไต้หนูนั่นแหละค่ะอ้ายคือสิบ่ได้มีเทศกาลหวานๆนำเขาดอกเด้อนะคะสำหรับคนมีคู่ก็ขอให้รักกันยิ่งๆนานๆขึ้นไปนะคะสำหรับไผนะคะที่บ่ทันมีคู่นะคะก็เบิ่งเบ้าหน้าเจ้าของแน่นะคะสำหรับไผที่เป็นคนโสดก็บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่นะคะ ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีหยังตอนหยังในตอนนี้นะคะ อืมนะคะกระส่องกระจกเบิ่งแน่เด้อนะคะสำหรับคนที่ถามเขามาว่าแม่ค้าหายใจทางใดก็หายใจทางเหงือกนะคะบางคนก็อาจสิบ่รู้ว่าเหงือกแม่ค้าอยู่ตรงใดก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แม่ค้าก็หายใจทางเหงือกเด้อนะคะ คนเด้อค่ะบ่แม่นปลานะคะ แต่ก็หายใจทางเหงือกได้เด้อนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ จัดรายการวิทยุ เป็นสร้างกับผู้ช่วยสร้าง ตอนนี้เป็นได้ทุกอย่างค่ะ ยกเว้นเป็นคนที่เขาฮักนะคะ เป็นบ่ได้อีหลีนะคะเราอาการเป็นจังใดค่ะ อาการมันก็เป็นจังซี่ละค่ะ เป็นได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นคนที่เขาฮักนะคะ ยืมเสียงหัวไปไล่นกแน่ ซี เอฟ เสียงหัวน้ำแน่ อารมณ์ดีมากค่ะ ยืมเสียง อ๋อ แนะนำให้ไปเป็นครูนะคะ ค่ะ เป็นครูสอนวิชาอะไรดีคะพี่ เด็กหน่อยคือสิบ่ฟังดอกค่ะ เด็กหน่อยคือสินั่งหัวเบิดมือเบิดเว้นเนี่ยแหละค่ะ เว้าเก่งคักมักแล้วเด้อ ขอบคุณค่ะ มักตลอดไปนะเด้อนะคะบ่สิว่าเขามาหยอกให้อยากแล้วก็จากไปนะคะ บางเทื่อก็อาจสิไปเม่นผู้สาวหลายคนจังซี่นะนะคะ ผู้ชายคือเจ้ากินเหล้าบ่คือดอกอ้ายนะคะ จากคนเรียบๆง่ายๆมาเปลี่ยนสไตล์ให้เรียบร้อยอีกคราวนะคะ ถ้าเฮาคันหลังแล้วไผคันก่อนนะคะ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเด้อนะคะ ก็ให้ไปถามคันหน้าก่อนนะคะ อืม แต่ว่าไผสิคันหยังก็คันไปค่ะ แต่ว่าน้องคันดากนะคะ จังหวะนี้นะคะ <laughs> ซุ่มเจ้านั่นล่ะว่าแต่หนูเป็นบ้าแม่นบ่แล้วทุกคนก็มาเม้นให้หนูเป็นแบบเนี้ยทุกคนก็ศีลเสมอกันกับหนูหมดนั่นแหละ คันซุ่มเจ้าบ่พาหนูหัวหนูก็บ่หัวหนูก็บ่เป็นบ้าเป็นป่วงเป็นกะเลิงกะเลงเป็นงึกงึกงักงักจึกจึกจักจักไปดอกมันเป็นทรงโลงเซงเลงมันเป็นคือโสบอเข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นจงลงเจงเลง ตุ้ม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  ข่อยมักภาคภาษาจีน เออ เอฟ ซี จากเชียงใหม่โอ้ขอบคุณไอ้บ่าวเจียงไฮ้เออเจียงใหม่น่ะเจ้าไอ้นิวเจียงใหม่น่ะเจ้าอีน้องนี่ก็อยากเป็นลูกสะใภ้เมืองกำเมืองน่ะเจ้าอีน้องกะกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวกำเมืองน่ะเจ้าอีน้องกะโอ้ยน่าฮักแต้น่าฮักว่าอีน้องก็ขอบใจจัดนักเจ้ามื้อนี้อีน้องก็ดีอกดีใจจัดนักเจ้าที่อ้ายน่ะนะเข้ามาเว้าจากับน้องน่ะเจ้าน้องก็ดีใจมากเลยนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้น้องก็ดีใจมากเลยคนเนื้อ ไปเนื้อแล้วไปเนื้อสุราษฎร์ไปเนื้อชุมพรไปเนื้อโคราชนครศรีธรรมราชนครราชสีมา <laughs> ลองบุญนำพา เออเจอกันในฝัน อืมหนูเป็นปานนี้ยังอยากพอหนูในฝันอีกอยู่ติค่ะ นึกภาพตอนเล่นละครกับตอนนี้ใช่คนเดียวกันไหม กลับมาขอนแก่นก่อน ว่าแล้วคืออยู่กับอายลำเพิ่นใดว้าวเก่งขอบคุณค่ะ ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าอาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจากตอนนี้สิเฉียงไปทางใดก็บ่รู้นะคะขอเอาเสียงหัวเราะไปตั้งนาฬิกาปลุกอัดไว้เลยค่ะพี่ฟุกอัดไว้ได้เลยนะคะเคยเว้าจนถึกแม่ด่าบ่ครับบ่ค่ะเพราะว่าแม่กับพ่อชินแล้วนะคะถึงสิเว้าดูปานใดแต่ก็เป็นลูกสาวหล่าคนหูผู้ดีของพ่อกับแม่คือเก่านะคะส่วนมากเวลาเว้าอยู่บ้านเวลาหัวเราะดังๆอยู่บ้านก็บ่มีหยังหลายค่ะมีแต่หมาเห่านะคะหมาของยายประคองรักนะคะแล้วก็เห่าอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านหนูนะคะหมาพันธุ์พิทบูนะคะฮาละมือมันก็เห่าแห้งเห่าคอยนะคะก็แล้วแต่อารมณ์และทรงผมของมันนะคะฮาละมือหนูหัวเราะเสียงดังจังสีนะนะคะมันก็เห่าแห้งนะคะอืมสวัสดีพี่ฝนคนสวยนะคะ ฮาลังมือนะคะมันก็เป็นไปตามอารมณ์และทรงผมนะคะพี่น้องนะคะไปได้อีกเลย ก็สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะคะวันนี้ดีเจสาวเสียงคาราเมลเบลนิภาดานะคะมาบอกมาจากกับพี่กับน้องนะคะมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะคะบ่มีหยังมาฝากตอนพี่น้องนอกจากเสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วก็ความสุขนะคะคือเว้าเก่งแท้เว้าบ่เก่งดอกค่ะตั้งแต่ไลฟ์สดนี่หนูยังไม่ได้พูดถึงสองคำเลยนะคะไม่มีใครแย่งพูดหรอก ซื้อร้านแม่ใหญ่ซืนปิดไปครับพี่เบลแม่ใหญ่ซืนยาพี่เองครับน้อง แม่ยายชื่นใจบ่แล้วเป็นย่าเบลเองนะคะ แล้วน่าสิปิดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ อืม แล้วน่าสิปิดแล้วแหละนะคะ <laughs> สาวน้อยพูดเก่งขอบคุณค่ะมื้อนี้อาการเป็นแบบใด เป็นทรงลงเซงเลงค่ะ เป็นคือจังซุมหมู่เจ้าเห็นนี่แหละค่ะ มันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นคือโซบอเคงนะคะ มันเป็นแบบว่าจังหวะนี้มันต้องมีเหล้าขาวนะคะอายลำเพิ่นอยู่กรุงเทพบ่จ้าบ่รู้คือกันค่ะ ไปถามเลาเบิ่งเด้อนะคะ ถอน <laughs> จังซี่มันต้องถอนนะคะเว้าเก่งคือเมียบ่าวแดงเลยครับ ผู้ใดอีกเนาะบ่าวแดงเนาะสวัสดีเจ๊บอมบอมนะคะฟ้อนแน่กินน้ำตกหมูกับเซียนหลังแซ่บบ่ครับ <laughs> แซ่บอยู่ค่ะ ไปซื้ออยู่เฮียนแม่ใหญ่นาคแทนครับ เอื้อยแบบน่ารักขอบคุณค่ะคันแม่ใหญ่นาคเราปิดร้านก็ไปซื้อร้านแม่ใหญ่งอดก็ได้เด้อนะคะ สาวงอดนะคะ อันที่เว้าให้ฟังนะคะยายงอดนี่เราเป็นน้องกับยายแงดแต่ว่าเราเป็นฝาแฝดกันนะคะ อันเราเปิดร้านขายของเนาะบัดทีนี้อั่นแล้วหนาคือกันแฮงเนาะอืมบัดทีนี้อั่นหนูก็บ่ฮู้เนาะหนูก็เอิ้นอันแต่ว่าไทบ้านเพิ่นน่ะพาเอิ้นว่างอดแงดงอดแงดจังซี้แหมแบบว่า แบบเอิ้นคู่กันมาจั่งซี้แหมแบบว่ามึงสิไปไสมื้อนั้นเนาะว่าสิไปเล่นสาวงอดว่าโอ้สาวงอดแงดงอดแงดนั่นบ่จั่งซี้เนาะมันก็เลยแต่อยากหัวนะคะเอาอันนี้หนูพูดจริงนะคะ อืม คืองามแท้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะ วันนี้หนูไลฟ์หนึ่งชั่วโมงนะคะ พี่ๆสำหรับคนไหนที่จะจิ้มตะกร้าเข้ามาก็จิ้มได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเรามีของกินมามอบให้ทุกคนนะคะ ก็เป็นขนมจีนอบแห้งนะคะ ตะกร้าหนึ่งแล้วก็แหนมหมูตะกร้าสองนะคะ เป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ พี่ๆสำหรับคนไหนนะคะ ที่อยากลองชิมลองทานนะคะ กดตรงตะกร้าได้เลยนะจ๊ะบ่ได้ขายดอกของแม่นค่ะ หาหาลักอัน หาลักจังหวะขายเอาแหมบ่ซั้นมันสิบ่ได้ขายจักเทื่อนะคะก็สิเว้างอดแงดงอดแงดอยู่จั่งซี้ล่ะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ลองสั่งไปชิมดูได้นะคะพี่ๆ คนซื้อแงดก็มีติแม่นค่ะ เพราะตอนเด็กน้อยนี่เรามักอันยายนี่เรามักเหี่ยวใส่ส่งอะนะบัดทีนี้ครูอยู่โรงเรียนบ่รู้ว่าสิเอิ้นจั่งใดนะคะบัดนี้นี่จริงแล้วก็ชื่อม่วนอยู่ดอก แต่ว่าหมู่กับครูอยู่โรงเรียนบัดเอิ้นแงดนะคะเพราะเลาเหี่ยวใส่ส่งดู๋อืมแล้วก็เลยได้ฉายาว่ายายแงดมาเรื่อยๆ ขอบคุณของขวัญนะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นฉายาของเรานะคะ ที่ให้เราแบบได้เอิ้นมาเท่าซุมื้อนี้นะคะ พูดไทยได้ไหมครับ ฟังไม่รู้เรื่องอ๋ออู้แต่พูดไทยแล้วเจ็บกกลิ้นมากเลยค่ะ บางทีมันมันแคดแลดไปลาว บางทีอะนะมันจะแคดแลดเป็นบางครั้งนะคะ พูดไทย <laughs> ขนาดขนาดตัวหัวเห็นลิ้นไก่ยังน่ารักเลย เห็นลิ้นไก่เลยเหรอ เวลาเราหัวเราะ เบลกะเว้าคือคักเนาะ สวัสดีครับเอื้อยสวัสดีค่ะน้องซูเปอร์เทนบ้านผมมีฮอดพ่อใหญ่ค้ำหมา เออนั่นล่ะเว้าบาปค่ะเจ้าหนูเว้าอีหลีค่ะซื้อเป็นตาแสบดังแท้นั่นล่ะค่ะบัดที่นี้ยามมีผู้บ่าวมาจีบเราจังซี่เนาะผู้บ่าวก็หน้าตาเราก็ไคแน่เด้เราก็บ่แม่นคนขี้ร้ายขี้ลื่นขี้ร้ายปานนั้นนะคะผู้บ่าวก็โอ้ยผู้สาวครับคืองามแท้อันมีเจ้ามีนามชื่อว่าหยังน้อนะคะอัน สาวนี่ก็ตอบไปอัน น้องชื่อแง่จ้าผู้บ่าวผู้บ่าวหันหน้าหนีนะคะผู้บ่าวหันหน้าหนีว่าโอ้ยชื่อน้องเป็นตาแสบดังแท้น้อนะคะน้องแงดนะคะยามผู้บ่าวเอิ้นก็สมมุติยามคุยโทรศัพท์เนาะสูก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ สมมุติเนาะอันผู้บ่าวโทรหาเนาะโอ้ยฮัลโหลจ้าอ้ายสมมุติอันชื่ออ้ายอ้ายสีเนาะเอออ้ายสี ฮัลโหลจ้าอ้ายสี เออฮัลโหลครับน้องแงดนึกเนาะว่า แบบผู้บ่าวเว้าเนาะผู้บ่าวโทรศัพท์มื้อนี้อ้ายคิดฮอดน้องแงดหลายหลายครับมันก็สิบ่โรแมนติกเนาะ มันก็สิเป็นตาบ่โรแมนติกให้ อันนี้เขาเอิ้นพูดพื้นคนอื่นไหม ไม่ค่ะเราพูดความจริง เราพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆท่านนะคะ <coughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะขี้หึง สาวแงดคอยมักเจ้าแมนเอาไอสีพอคอยเอาขอโทษเลยค่ะ ขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ อืมสายแนนภาคจีน สายแนนภาคจีนเหรอคะ สายแนนภาคจีนเบาได้เบาเสียงแหบสวัสดีน้องบีสวัสดีค่ะพี่แก๊บ ให้สายแนนเพื่อนจ่องนาว สองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เราได้พบเจอ แล้วกับว่าอยากสิหนีไปใส่ ให้สายแนนเพิ่นชูคำ หล่ำแยง ฮักแพงกันตลอดไป <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะลักเข่ามาขายมาส่งของขวัญให้ก่อนโอ้ยค่ะมันสิยากลำบากปานนั้นก็เก็บไว้ถ้ากินซะนะคะอ้าย ค่ะสิยากลำบากพอน้องก็น้องก็บ่อยากเป็นความลำบากให้อ้ายดอกนะคะอืมอันใดที่อ้ายพอเฮ็ดได้น้องก็ยินดีน้อมรับไว้เสมอนั่นล่ะนะคะน้องบ่ได้ต้องการอิหยังนะคะน้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพง สวัสดีค่ะสายลมโตนผู้ดังตามสายลมโตนผู้ดังตาม กำภูขามบ้านอ้ายเหนานัง เสียงเอิ้นสั่งตามลมเยินเยิน ได้ยินเอิ้นบ้างบ่เนาะ เอฟ ซี จากมาเลเซียขอบคุณค่ะ ขนาดในไลฟ์ยังเป็นกันเองขอบคุณค่ะหัวจนเจ็บท้องตามมาตั้งแต่เด็กเข้าตึกแกรมมี่ขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจจากพี่มิตรด้วยนะคะ วันนี้นะคะหนูจะไลฟ์อ่ะอีกหกนาทีนะเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะพี่ๆสำหรับใครที่จะกดตะกร้านะคะรีบกดในตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวอีกหกนาทีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเบลจะลงไลฟ์แล้วเพราะพรุ่งนี้เราจะได้เข้าตึกนะคะเดี๋ยวจะได้ตื่นแต่เช้าด้วยนะคะยังไงก็ฝากแหนมหมูนะคะแล้วก็ขนมจีนอบแห้งไว้ในดวงใจพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะฝากจิ้มตรงตะกร้าสีส้มตรงซ้ายมือได้เลยนะคะ ผมหัวจนน้ำตาแตกเอาก็สิหัวปานนั่นเนาะอ้ายเนาะหนูก็บ่แม่นคนแต่อยากหัวปานนั่นเด้ เตยลา เตยลาเตยลาหน้าหานย้ายมันละมาอยู่หน้า ติ๊กต็อก เตยลาหน้า ติ๊กต็อก นะคะเดี๋ยวหนูจะทำซิงเกิลใหม่อยู่นะคะ น้องขอเตยลา วันวิวาที่หน้า ติ๊กต็อก อ้ายซับบักกอกดู ติ๊กต็อก กับอ้ายวันนั้น สองเราเคยดู ติ๊กต็อก วันจันทร์ อ้ายสับบักกอกน้องวันอังคารสองเรานั้นเลิกกันวันพุธ พฤหัสบดี น้องนี้ช้ำใจสุดแสน วันศุกร์อ้ายมากับแฟนแฟนใหม่ที่อ้ายว่าดี วันเสาร์แล้วนะ น้องขอลาก่อนนะคนดี วันอาทิตย์น้องมิตรศิลีให้ตัวไอ้นี้ไปซาคนไข้ นี่นะคะเต้ยลาหน้า ติ๊กต็อก นะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะจังไดกะฝากพี่น้องติดตามน้ำแนเด้อนะคะลองได้เทื่อนี้เทื่อเดียวนะคะเทื่อหน้าลองบ่คือเก่าแล้วนะคะจังไดกะฝากติดตามน้ำเด้อนะคะ <laughs> เลื่อมใสเลื่อมใสเลื่อมใสค่ะ เลื่อมใสอย่างมากท่านจอมยุทธ ท่านจอมยุทธท่านจอมยุทธข้าขอคารวะอย่างยิ่งท่านจอมยุทธ <coughs> เตยลาหน้า ติ๊กต็อก นะคะซิงเกิลใหม่นะคะลืมเนื้อค่ะร้องได้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะครั้งหน้าไม่มีอีกแล้วนะคะ <laughs> บอกเก่งค่ะขอบคุณค่ะวาสินอนแล้ว บ่าวรามคำแหงคือแทงใจน้องคักแท้ ผู้บ่าวบ่แค่ที่นั้นที่รามคำแหงอ้ายมาบอกน้องว่าอ้ายนั้นมายามแลงแต่อ้ายก็ไม่มาสักเพลงมายามแลงอ้ายคือบ่มาหา <laughs> สวัสดีบอสบิ๊กนะคะ <laughs> ผู้บ่าวอุดรมาร้อนในใจของน้อง โอ้พ่อเนื้อทองทิมน้องไปได้จังใด หาแยกอุดรที่เราสัญญากันไว้ วันนี้บ่เห็นหอดไงอ้ายจากไปบ่เห็นหอดรอย <laughs> ไปมิดจอยหาแยกอุดรคือบ่มาสอนมานำ <laughs> ชวน อืมกินอย่างเนาะครับคือฟงสุมือแท้อ่ะมันฟงสุมือตัวค่ะเพราะอ้ายมันเป็นคนฟงฟงอยู่แล้วนะคะอ้ายมันคนใจฟงนะคะหาลังมือกระตับฟงนะคะเพราะหัวหลายนะคะ <laughs> ผู้บ่าวหนองคายหลายใจแท้นอน้ออายทิมได้จังใดมาทิมผู้สาวน้องเรืออ้ายมาซื้อเกลือวันนั้นอยู่ที่ท่าเรืออ้ายนั้นนัดน้องกินเกลือน้องเหลือใจแข็งขากลาย หนองคายวุ่นวายแท้อายเชอะหนองคายละวุ่นวายแท้อายคือบ่มันหมาย พาละเดดแท หนูเมื่อยหนูเมื่อยกับเจ้าของ จ้างต่อได้บ่จ้างไปใส่เนาะ ทุกคนหนูฝากจิ้มตรงตะกร้าให้หน่อยนะคะ ได้กินฮอดเกลือ บ่ได้กินฮอดเกลือน้องนี้เหลือใจแห้งหลาย ขอเพลงสาปั๊มพีที สร้อยแพนดอร่าค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อต่อเอาเพลงอย่างดีค่ะ ผู้บ่าวชุมแพบ่แค่หัวใจน้องเลยอ้ายไปมิดเสยวันนี้อยู่ที่ปั๊มพีที อ้ายนัดน้องมากินมาม่าน้องกินบะหมี่ วันนั้นอ้ายแสนเป็นปีน้องนี้นั่งสดมาม่า สวัสดีอ่า เอฟ ซี จากประเทศจีนด้วยนะคะอ่า 你好你好อ่า อ่า เอฟ ซี นะคะ China นะคะ Hello welcome to in ไลฟ์สดเบลนิภาดานะคะ你好你好你好ขอบคุณ mini heart นะคะเวียดนามเหรอคะอ๋อขอโทษค่ะ เวียดนามใช่ไหมคะ你好ค่ะ你好ให้บุญนำพาของพอตู่ไหมไทยแปลนะคะ ให้บุญนำพาเหรอคะเดี๋ยวหาซาวก่อน เดี๋ยวภาษาไทยเหรอ ภาษาไทยเหรอคะ มันสิแปลจังไดล่ะเดี๋ยวดูเบิ่งก่อน ให้สายแนนเหรอ มันสิเป็นจังใดล่ะเดี๋ยวหนูคิดก่อนเด้อ สิ้นเจ้าสิ้นเจ้า ท่อนฮุกท่อนฮุกภาษาไทย ให้พรหมลิขิตเขาดึงดูดสองเราใส่กันหน่อยนะ ชาตินี้เราได้พบเจอแล้วก็ไม่อยากจากจรไปไหน ให้พรหมลิขิตเขา คำชู มองดู รักแท้กันตลอดไป ให้พรหมลิขิตเขาตกแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ผู้บ่าวอุบลนะครับผู้บ่าวอุบลบ่สนหัวใจน้องเลยอ้ายไปมิดเสยมาทิมผู้สาวขอนแก่น อ้ายตัวน้องคักตัวน้องว่าบ่มีแฟนทิมน้องผู้สาวขอนแก่นอ้ายนั้นแลนไปอุบล อ้ายนั้นบ่สนหัวใจของคนรักจริง อ้ายน่ะคือลิงน้องนี่ก็ฮักจริงจากใจ ถึงอ้ายบอกว่าอ้ายนั้นบ่เคยฮักไผแต่น้องก็ฮู้แก่ใจว่าอ้ายนั้นลอยไปมีใคร ว่าอ้ายนั้นลอยไปมีแฟน <laughs> ทุกคนวันนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้พูดคุยกับทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวมือหลังมาไหลสดใหม่เด้อนะคะมืออื่นเดี๋ยวมาไหลใหม่ นะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจขนมจีนอบแห้งกับแหนมหมูของเรานะคะก็สามารถเข้ามากดตรงตะกร้าได้เลยนะคะตรงตะกร้าหน้า TikTok เบลได้เลยนะคะพี่ๆจิ้มดูราคาที่หน้า TikTok ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาคุยกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ